ไปนี้อยู่ใน EP ที่1ในเกม Minecraft จริงๆผมเล่นไปแล้วแหละ ตอนแรกถ่าย EP 1ตอนที่เริ่มเกมมาแต่มัน เรียกอะไรอ่ะ ไม่ work เลยครับ มาเริ่มเกมกันเลยวันนี้ผมก็จะไปตัดไม้นี่คือบ้านของผม ผมว่า เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะ ตอนแรกครับมานี่ผมไม่ได้โกงนะครับ นี่เป็นไงหน้าต่าง อันนี้ ที่ลงไปเตียงครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรแต่ผมชอบเอาเตียงไว้ข้างล่าง ฮะฮึบ อันนี้ห้องที่เข้าไปแล้วดูอะไรลงมาครับแม่ง <laughs> บันไดยังไม่มี วันนี้ผมมีเป้าหมายที่จะไปตัดไม้ทำลาย ตัดไม้แต่ไม่ทำลายป่าครับ ผมเห็นไม้ตรงนี้มันรกๆแล้วครับแม่งจะตัดไปให้หมดแล้วครับ ตัดไปทำอะไรวะไม่รู้หรอก ตัดไปเฉยๆ ไม่รู้ไม่มีอะไรทำคลิปแรกตัดไม้ มันไม่ควรจะตัดไม้ด้วยซ้ำ ในต้นอ่อนไปละ ฮึบจึ๊บ อันนี้ขวานหินนะครับ ตอนนั้นผมยังงงอยู่เลย ตอนนั้นคิดว่าเล่นในคอมครับ ที่จริงเรื่องเลยผมชอบ เล่นในโทรศัพท์มากกว่าคอมนะครับผม เพราะว่าถ้าเล่นในคอมเรียกว่าอะไรอะไรไม่ถนัดครับและอีกอย่าง ผมเล่นโทรศัพท์มาก่อนคอมด้วย และอย่างคอมผมน้องก็เล่น แทบไม่ได้เล่นเลย นี่ได้ง่ายๆไม่ได้เล่นเลย เรียกว่าไงอะ ลงยากแล้วกัน MB มันเต็มอะ จะทำให้เครื่องแหลกก็เลยไม่ เล่นเท่าไหร่ครับ นี่เจอเถาวัลย์ด้วยเราจะขึ้นไปข้างบนให้ดู นี่ผมจะทำให้ดู ดูนะโอ้โห ข้างบนตัดยัง หาไม้หาไม้ไม้ค่ะ เอาไม้แล้วก็ได้ขอให้มันมีให้ตัดโอ้ย อึ๊บมา เริ่มมา EP แรกเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสียงรบกวนคลิปนี้ก็ มีน้อยหน่อยนะครับ คลิปแรกก็อะไรอ่ะ มันรีในโทรศัพท์อะ ร้องอยากร้องไห้ ขวานหินจะพังแล้วครับ เอา นี่คือการแสดงเดินโคตรช้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร อุ้ยไม่ดีกว่า เดี๋ยวชีพหาย ไม่ใช่ชีพหายครับชีพหายอะ รู้จักปะครับชีพหายอะ เฮ้ยจะออกไปยังไงอะ เงยออกไงอะ ใช้ดินเป็นไหมป่ะ อะ จืบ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 ลองทำมา ไปไปเลยได้ วัวคอเนื้อ ทำไมวะวัวมันต้องฟันสองสามครั้งสิ อ๋อผมกดรัวๆ ฮะได้อะไรมา ไก่ นะเดี๋ยวไปดูเหล็กที่เผากัน นะ มีทอดกระปักตอนนี้ยังมีงบไม่เยอะนะครับ ถ้ามีงบเยอะนี่ปักรัวๆเลย เฮ้ย เราจะปักตรงที่มันมืดๆครับเดี๋ยว monster เกิดนั่นไง ซอมบี้เกิดแล้ว ผมจะหลีกเลี่ยงกับการสู้กับ monster โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจซอมบี้ ซอมบี้ come on เฮ้ยลืมไปมันพังประตูได้ พังเลย พังเลยพังเลย ไม่พังไม่พังมีบ้าน ได้เวลานอนแล้วครับเดี๋ยวได้เวลานอนของผมแล้ว หลับ ถ้าถอยบันไดตรงนี้ไปไหนไม่ได้ไปไหน ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยโทษ อย่างแย่ ฮะได้อะไรเข้าตัว ฮึบ เซิร์ฟแหลกตรงไหนวะ ไม่มีอะไรนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมจะไปตัดไม้ต่อ นั่นไงต้นไม้ผมเห็นที่คุณเอ้ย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 อะไรวะ จ้า creeper เฮ้ยถอยออกมา ใช้รางวัลโนเบล อุ้ย ผมยังงงกับตัวเองตอนที่พูดว่าใช้รางวัลโนเบล <gasps> creeper ทำเป็นหลุมอีกแล้ว ช่างเหอะ เฮ้ย นี่มันดินนะ เห็น dirt นะครับ เห็น dirt นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ นี่ครับมันไม่ขึ้นครับเป็นไรครับ อ๋อมันไปขึ้นอย่างนี้ครับดินนี้ โทษทีผมลืมเอง เอ้ยอย่าวางดินมั่ว ฮะ เอาใหม่เซล เฮ้ย ดู เอาเฮ้ย กดพลาดไปโดน pickaxe ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยโทษอย่างยิ่งและโคตรอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าดูคลิปนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำแบบ หรือจะชบกัน อันนี้ต้นใหญ่ครับ โอ้ย จะพังละ ขวานจะพังละ เฮ้ย ทำบ้านต้นไม้ได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ย ต้นไม้อะแต่มันไม่เหลือโคนแล้วนะครับ เฮ้ย ทำบ้านต้นไม้เลยนะโอ้โห ไม้จ๊ะ เดี๋ยวตกไปแล้ววุฒได้ทุก โอ้โห เขาน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ครับ เฮ้ย เมื่อกี้ไม้ที่ผมตัดมันกระเด็นอยู่ไหนอะ <gasps> ไม้มันกระเด็นไปไหน <gasps> หมูจะรู้นะไปซ่อน เอ้า บ้าเลยดาบพังเลย ต้องฆ่าหมูด้วยมือเปล่า ไม่ งั้นใช้มือไปก่อนแล้วกันครับ จุ๊บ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 ทุกอย่างเริ่มต้นที่ไม้ น้ำบอกก็จะไปดู ในนี้ผมไม่ได้ทำว่าเป็นอยู่แล้วหรือ creeper ทำ ไปอยู่แล้วครับส่วนไอ้หลุมข้างบ้านหรือหน้าบ้านผมนี่ creeper เป็นคนทำนะครับ เหล็กเผาเสร็จยัง เป็ดก้อน ทำกล่องเพิ่มเลยครับ หรือจะชกกัน ทำดาบหิน ไม่ได้มันต้องในสุขสาว จะไปขุดหินอีกแล้วครับเดี๋ยวมา ลงตรงนี้แล้วกัน ผมอยากรู้ว่าผมจะภาคดินนี่ ขอหิน ขอ cobblestone คิดถูกจริงๆด้วยที่เอาท็อตมา นี่ที่ปั๊มหินแล้วกันนะ ได้เห็นในที่ผมก็มา cobblestone ตอนนี้ผมคือ ชายตัวเปล่าคนนึง ทำ pressure plate ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปตัดไม้แต่ไม่ทำลายป่า ตัดไม้ เอาชีวิตรอดมาแต่เวลมาจากไหน อุ้ยเย้ยเย้ย นี่คือกดเอาชีวิตรอดใหม่ นี่กลับบ้านตรงนี้ ลืมไปวิ่งไม่ได้ ที่ผมจะมานำเสนอคลิป วิ่งหนี monster ครับ โอ้โห แบบเสียงน่าเกลียดมากครับ 1 2 3 4 ก็มีเสียง ที่ ดูอะไรเข้า มาสองอันพอดี อุ้ย ร้องไห้ ออกจากบ้าน เออทำมาตอนไปแล้วก็ทำไปเลย โอ้ย สวัสดีครับที่อยู่กับผม คนที่ monster วิ่งหนี คนที่วิ่งหนี monster ดีกว่าครับ แล้ว เทปละ โล skin สิแค่หน้าก็เทแล้ว ผมจะ skin คอมโพเซอร์ครับ โอ้โหปูเห็นซอมบี้ครับเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับวันนี้ผมจะมานำ skin เอาเฮ้ยเอ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่ ดูการวิ่งอันหล่อเหลาของผมสิครับ นี่เขาเป็นการวิ่งที่งดงามและสวยและ อะไรต่อวะ ฮึบ ฮึบ นี่ครับเดี๋ยวทำให้ดูแล้วว่าบินไม่ได้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้ creeper เห็นผมนะครับ เฮ้ยต้องกลับไปที่แหล่งกำเนิดก่อนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นต้องมา skeleton ไม่เห็นตูนะ อุ้ยกูโดนลูกดอกแน่ จืบจืบจืบหลบหลังแท่น เฮ้ย sugar cane กูจะโดนบ้าวะ ต้องกลับไปที่แหล่งกำเนิดซอมบี้ขวางทางว่ะ ดูการวิ่งอันหล่อเหลาของผมสิครับ โอ้แม่สาวน้อยเห็นไหมตายคาที่เลย ได้ XP XP ไม่สนใจครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวขอขัดจังหวะกันแป๊บนึง มาต่อกันเลยครับ สวัสดีตอนเช้าที่เพิ่งโดนฆ่าตายมานะ ดูครับทำอะไร ทำอะไรต่างๆ มันจะเป็นชายเร่ร่อนคนหนึ่ง นั่นไงหมอเป็นชายผู้หิวโหยไม้ จึ๊บอึ๊บ จุ๊บ เป็นไง โอ้ย ไม่รู้สิครับว่าคลิปนี้ทำอะไรนะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆให้ ตอนนี้เวอร์ชัน 15 จริงๆไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอก แบบมันถนัดในคอมเกินน่ะเรียกว่าอะไรอะถนัดในคอมเกิน งั้นก็ คลิปนี้คง มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้เล่นมาครับก็จะสนุกนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ